สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Jaga Pocong สองพันสิบแปด เรื่องราวของพยาบาลสาวคนหนึ่ง ที่ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลผู้ป่วยอยู่ที่บ้าน แต่เธอดันเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด และความลับอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เธอมีชื่อว่ามิลา ซึ่งเธอเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยทั่วๆไป และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เธอจะเลิกงาน เธอจึงได้เปลี่ยนเวรกับเพื่อนร่วมงานของเธอ พอมิลาได้เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน จู่ๆเธอก็พบว่าผู้ป่วยคนเมื่อกี้ เขาได้เสียชีวิตลงพอดี มิลาก็เสียใจอยู่นะครับ เพราะผู้ป่วยคนนั้น เขายังเด็กมากๆ ขณะเดียวกันก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้มามอบหมายงานนอกให้กับเธอ และผู้หญิงคนนี้ก็คือเจ้านายของเธอนั่นเองครับ เจ้านายของเธอก็บอกว่า อยากให้มิลาไปที่บ้านหลังหนึ่ง เพื่อเอายาไปให้ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่มิลาก็พยายามจะปฏิเสธนะครับ ว่าเธอไม่อยากไป แต่เธอก็ไม่สามารถขัดคำสั่งของเจ้านายได้ นั่นจึงทำให้เธอต้องเดินทางไปที่บ้านหลังนั้น พอมิลาไปถึง เธอก็พบว่าบ้านหลังนี้ได้อยู่ห่างไกลจากชุมชนเป็นอย่างมาก แถมยังตั้งอยู่โดดเดี่ยวอีกด้วย บรรยากาศรอบๆข้างก็น่ากลัวชะมัด และเวลานั้นท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้ว มิลาจึงรีบไปเคาะที่ประตูหน้าบ้าน จู่ๆก็มีคนคนหนึ่งได้เปิดประตูออกมารับเธอ ซึ่งคนคนนี้เขาก็คือราดิษ ลูกชายของผู้ป่วย ที่โทรแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาล ราดิษได้บอกกับมิลาว่า แม่ของเขาได้เสียชีวิตลงเมื่อกี้ และตอนนี้ครอบครัวของเขาก็กำลังจะเดินทางมา ราดิษก็ได้ถามกับมิลานะครับ ว่าคุณช่วยอาบน้ำให้แม่ของผมหน่อยได้ไหม ผมเป็นผู้ชาย มันคงจะไม่เหมาะสม มิลาก็ได้ทำตามคำขอของราดิษนะครับ จากนั้นเธอก็ได้อาบน้ำให้กับศพแม่ของราดิษ ก่อนที่จะนำเข้าสู่กระบวนการต่อไป นั่นก็คือการเอาผ้าลินิน หรือผ้าดิบสีขาว มาห่อศพของคนตายเอาไว้ แล้วใช้เชือกมัดอย่างแน่นหนา โดยเฉพาะสามจุดหลักๆก็คือ ศีรษะ ลำคอ และปลายเท้า เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายได้หลุดลอยออกไปก่อนเวลาอันสมควร โดยพิธีกรรมนี้พวกเขามีความเชื่อว่าหลังจากที่คนเราได้เสียชีวิตไปแล้ว วิญญาณของพวกเขาจะสามารถอยู่บนโลกมนุษย์ได้อีก สี่สิบ วัน เมื่อครบกำหนด ถ้าเชือกที่มัดได้คลายตัวออก วิญญาณก็จะสามารถเดินทางไปยังโลกข้างหน้าได้นั่นเอง ตอนนี้มิลาก็ได้ทำทุกอย่างจนเสร็จแล้วนะครับ และเธอก็คิดว่าคงจะหมดหน้าที่ของเธอแล้วจริงๆ เธอจึงจะขอตัวกลับออกไป แต่เธอก็ดันลืมกระเป๋ายาที่ถือมาด้วย นั่นจึงทำให้เธอได้กลับขึ้นไปเอากระเป๋ายาที่ชั้นบน พอมิลาได้เข้าไปในห้องนั้นอีกครั้ง เธอก็เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆนะครับ จากนั้นมิลาก็รีบกลับลงมาที่ข้างล่าง จู่ๆราดิชก็บอกว่า ผมอยากให้คุณอยู่ต่ออีกสักพัก เนื่องจากผมจะออกไปทำเอกสารเกี่ยวกับการตายของแม่ และลูกสาวของผม เธอได้นอนอยู่ในห้อง และเธอไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ นั่นจึงทำให้มิลาต้องจำใจอยู่ที่นี่ต่อนะครับ หลังจากราดิชได้ออกไปทำเอกสาร มิลาก็ได้เดินดูในบ้านเรื่อยๆ และเธอก็ได้พบกับรูปถ่ายต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในบ้านหลังนี้ นั่นจึงทำให้เธอคิดว่า รูปถ่ายพวกนี้น่าจะเป็นรูปถ่ายครอบครัวของราดิช ต่อมา มิลาก็เห็นว่าสำลีที่อุดรูจมูกของศพมันได้หลุดออกมาเอง ราวกับว่าศพยังหายใจอยู่ แต่เธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร เธอจึงยัดมันกลับเข้าที่เดิม ขณะเดียวกัน ก็มีใครบางคนได้กระทืบเท้าอย่างแรง มิลาก็ตกใจอยู่นะครับ แต่เธอก็คิดว่าโนวีน่าจะเป็นคนทำ มิลาจึงได้เดินขึ้นไปที่ชั้นบน เพื่อตามหาโนวี และเธอก็เห็นว่าโนวีกำลังจ้องมองมาที่เธอ นั่นจึงทำให้มิลาได้เข้าไปคุยกับโนวีนะครับ ว่าเธอเป็นพยาบาลมาดูแลศพคุณย่าของหนู แต่ดูเหมือนว่าโนวีไม่ได้สนใจอะไร เธอได้เดินกลับเข้าไปในห้องอย่างหน้าตาเฉย สักพักก็มีเสียงเพลงได้ดังอยู่ที่ข้างล่าง มิลาก็เห็นนะครับว่าเครื่องเล่นเพลงกำลังเล่นอยู่ เธอก็งงนะครับว่ามันเล่นเองได้ยังไง ขณะเดียวกัน เธอก็เห็นอีกว่าสำลีที่อุดรูจมูกของศพมันได้หลุดออกมาอีกแล้ว แถมเชือกที่มัดอยู่บนหัวของศพก็ได้หลุดออกมาอีกด้วย มิลาก็เริ่มจะกลัวแล้วนะครับ เนื่องจากคนอินโดมีความเชื่อว่า ถ้าเชือกมัดที่ศพได้หลุดออกก่อน สี่สิบ วัน วิญญาณของผู้ตายจะสามารถลอยออกไปก่อนเวลาอันสมควร นั่นจึงทำให้เธอรีบมัดเชือกกลับให้เป็นเหมือนเดิม พอมิลาได้มัดเชือกเสร็จ เธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของโนวี นั่นจึงทำให้เธอรีบขึ้นไปดู ปรากฏว่าโนวีกำลังแอบอยู่ใต้เตียง แถมเธอยังชี้ไปที่ตู้ใบหนึ่งที่ตั้งอยู่ในห้อง มิลาก็กลัวอยู่นะครับ แต่เธอก็อยากจะรู้ว่าในนั้นมันมีอะไร เธอจึงได้เดินไปเปิดดูที่ตู้ และเธอก็พบว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ พอโนวีได้ออกมาจากใต้เตียง เธอก็มีอาการเหนื่อย เหมือนกับคนที่เป็นโรคหอบ มิลาจึงได้เอายามาพ่นให้กับเธอ และมิลาก็ได้ส่งโนวีเข้านอน พอโนวีได้หลับสนิท มิลาจึงได้ลงมาดื่มน้ำที่ข้างล่าง แต่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียง คนกระทืบเท้าดังขึ้นอีกครั้ง นั่นจึงทำให้มิลา ได้เดินตามหาเสียงนั้นหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าที่ด้านหลังของมิลาได้มีผีตัวหนึ่งกำลังยืนอยู่แต่จู่ๆเธอก็ถูกใครบางคนพุ่งเข้าใส่นั่นจึงทำให้เธอได้สะดุ้งตื่นจากความฝันต่อมามิลาก็พบว่าโนวีได้หายตัวไปเธอจึงได้เดินตามหาโนวีจนทั่วบ้านและเธอก็เห็นว่าโนวีกำลังยืนอยู่บนดาดฟ้าเหมือนจะกระโดดลงมาที่ข้างล่างแต่เธอก็คว้าตัวของโนวีเอาไว้ทันนะครับสักพักราดิสก็ได้โทรกลับมาที่บ้านมิลาจึงได้บอกกับเขาว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ในบ้านหลังนี้ให้คุณรีบกลับมาโดยด่วนราดิสก็ได้รับปากเธอนะครับพอมิลาได้วางสายเธอก็พบว่าร่างกายของโนวีได้หนาวผิดปกติเธอจึงได้เอาน้ำอุ่นมาให้กับโนวีได้ดื่มแต่ขณะเดียวกันก็มีเสียงคนกระทืบเท้าได้ดังขึ้นอีกครั้งมิลาก็ไม่รอช้าเนื่องจากเธออยากจะรู้ว่าเสียงนั่นคืออะไรกันแน่เธอจึงจะไปเปิดประตูออกดูแต่โนวีก็ได้เข้ามาห้ามไม่ให้เธอเปิดนะครับและโนวีก็มีอาการหอบอีกรอบนั่นจึงทำให้มิลาได้ขึ้นไปที่ชั้นบนเพื่อจะหายามาพ่นให้กับโนวีแต่ขณะที่เธอกำลังหายาอยู่นั้นจู่ๆเธอก็เห็นว่าในกระจกมีผีโพคองได้ยืนอยู่ที่ข้างหลังของเธอพอเธอได้หันกลับไปดูก็ไม่พบอะไรนะครับแต่พอเธอจะกลับออกไปจากห้องเธอก็เจอผีโพคองเข้ามาหลอกเต็มๆมิลาก็ตกใจมากๆเธอจึงรีบวิ่งออกมาจากห้องนั้นทันทีและเธอก็รู้แล้วว่าเสียงที่เธอได้ยินมาตลอดมันไม่ใช่เสียงคนกระทืบเท้าแต่มันเป็นเสียงกระโดดของผีโพคองนั่นเองและแน่นอนมิลาก็ได้อุ้มโนวีไปที่รถเพื่อจะออกไปจากบ้านหลังนี้นะครับก็ตามสเต็ปหนังผีรถดันสตาร์ทไม่ติดและมิลาก็เห็นว่าผีโพคองกำลังยืนอยู่ที่หน้ารถของพวกเธอขณะเดียวกันโนวีก็ได้วิ่งออกไปจากรถมิลาก็ยิ่งงงไปกันใหญ่เนื่องจากโนวีไม่สามารถที่จะวิ่งได้ขนาดเธอเดินยังต้องใช้ไม้ค้ำหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าโนวีได้ถูกอะไรบางอย่างจับตัวลอยเข้าไปข้างในบ้านพอมิลาได้เข้ามาตามหาโนวีมิลาก็เห็นนะครับว่าโนวีได้ถูกอะไรบางอย่างเข้าสิงเธอมีท่าทางที่น่ากลัวแถมยังสามารถไต่บนกำแพงได้พอมิลาได้เห็นแบบนั้นเธอก็ไม่รอช้ารีบวิ่งออกมาจากห้องนั้นทันทีสักพักเสียงของโนวีก็ได้เงียบไปมิลาจึงได้เปิดประตูกลับเข้าไปดูนะครับว่าผีได้ออกจากร่างของโนวีแล้วหรือยังแต่มิลาก็พบว่าโนวีได้หายไปแล้วเหลือเพียงผ้าดิบสีขาวที่วางอยู่บนพื้นนั่นจึงทำให้เธอได้ดึงผ้าไปเรื่อยๆแต่จู่ๆก็มีใครบางคนได้ดึงผ้าอย่างแรงนั่นจึงทำให้มิลาหัวสุบเข้าไปข้างในตู้และเธอก็ถูกผีโพคองเข้ามาหลอกเธอเต็มๆเธอจึงวิ่งหนีลงมาที่ข้างล่างแต่ก็ยังไม่ถึงไหนเธอได้สะดุดที่ขั้นบันไดล้มป่องง่องลงที่พื้นและเธอก็พยายามจะเปิดไฟฉายเพื่อที่จะส่องหาทางออกแต่เธอก็เห็นว่ามีผีโพคองกำลังยืนจ้องมองมาที่เธอสักพักผีตัวนั้นก็ได้หายไป มิลาก็พยายามจะเปิดประตูบ้านนะครับแต่เธอก็เปิดมันไม่ได้และจู่ๆประตูห้องห้องหนึ่งก็ได้เปิดออกมาเองและมิลาก็พบว่าในห้องห้องนั้นมีหีบโบราณได้วางอยู่ซึ่งในหีบใบนี้ก็มีรูปถ่ายของเธอและรูปถ่ายของผู้ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วพอมิลาได้เห็นแบบนั้นเธอก็อึ้งมากๆและจู่ๆราดิสก็ได้เดินเข้ามาในบ้านมิลาจึงได้ถามกับเขาว่าคุณเป็นใครกันแน่ใช่แล้วครับสิ่งที่ทุกคนได้เห็นทั้งหมดมันไม่ใช่ความจริงราดิสเขาได้เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วและรูปถ่ายที่มิลาได้เห็นมันก็คือรูปถ่ายของราดิสนั่นเองทุกคนคงจำได้นะครับฉากที่มิลาได้ยืนดูรูปถ่ายของครอบครัวมันไม่มีรูปถ่ายของราดิสเลยสักรูปก็แน่นอนล่ะครับราดิสไม่ใช่ลูกชายของบ้านหลังนี้และความจริงทั้งหมดก็คือหญิงผู้เป็นแม่หรือยายแก่ในปัจจุบันเธอได้สลับดวงวิญญาณสามีของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วให้มาสิงร่างของราดิสแทนเพื่อที่จะให้เขามีชีวิตต่อไปและโนวีเด็กสาวคนนั้นก็ถูกยายแก่สลับดวงวิญญาณให้กับลูกสาวของเธอเช่นเดียวกันจนมาถึงปัจจุบันยายแก่ก็ได้เสียชีวิตลงสามีของเธอที่อยู่ในร่างของราดิสก็พยายามจะหาร่างใหม่มาทดแทนให้กับเธอและนี่คือเหตุผลว่าทำไมมิลาต้องได้มาที่บ้านหลังนี้พอมิลาได้รู้แบบนั้นเธอก็ไม่ยอมนะครับเธอจึงวิ่งหนีขึ้นไปที่ชั้นบนของบ้านและเธอก็ได้กระโดดออกทางหน้าต่างแต่ยังไม่ถึงไหนเธอก็ถูกพวกเขาจับตัวกลับเข้ามาในบ้านเหมือนเดิมแน่นอนครับสองพ่อลูกได้เริ่มทำพิธีกรรมสลับดวงวิญญาณและพวกเขาก็ทำสำเร็จอีกด้วยพอมิลาได้ฟื้นขึ้นมาเธอก็รู้สึกงงๆเนื่องจากวิญญาณของยายแก่ได้เข้ามาสิงร่างของเธอเป็นที่เรียบร้อยหลังจากวันนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติราวกับว่าได้เกิดใหม่ทั้งครอบครัวช่างสยองขนดักซะจริงๆหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับหนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องเข้าใจง่ายบรรยากาศในหนังก็ดูอึมครึมตามสไตล์หนังอินโดและความสยองของหนังก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวแต่ตอนจบหนังก็ได้จบแบบแปลกๆวิญญาณของผีร้ายมันไม่ได้หายไปไหนแถมยังอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ราวกับว่าไม่กลัวตายเหมือนผู้กำกับอยากจะทำภาคต่อหรือไม่อย่างไรต้องรอติดตามกันดูเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผีช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับเลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ